โอเคเลย
เออเขามีร้านประจำครับ
ว่ามันหาพันกว่าสุด
มีร้านประจำไม่ได้ไม่ได้ตัดแต่ว่าแต่ว่าก็คือ
มันเป็นพวกนี้จะเป็นงานปักมือ
ใส่เสื้อผ้าแบบ แบรนด์นี้แล้วรู้สึกว่ามัน
คือมันจะมีแบบเดียวในในโลกอะประมาณนั้น
มัน แตกต่างแล้วก็เข้ากับบุคลิกเพิ่นก็เลยใส่ ทรงส่อเนาะ คันเราบ่ได้เป็นส่อเราบ่ซื้อสูทจั่งซี้มาใส่เดะนี่
อ๋อนี่ไงเอาแค่นี้ออกเลย
อืม
ดูดีดีเออก็ออกไป
อิหยังคือว่าจั่งซั้น <laughs> จุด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  คือเสียงแม่แตนแท้ <laughs> จุดจุดจุด
มาสั่งกันเลยเด้อ
เนี่ย เนี่ย
ก็จะมีเนสกาแฟนะครับ มีถาดมินิบาร์สวยๆมีแก้วใสๆให้ใช้นะครับ
เอาสิ
พวกแก้วพวกนี้คือผมเลือกเองทั้งหมดเลย
โอ้ขาเปื่อน
แก้วกาแฟสวยๆ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ
เออ
กาน้ำร้อนนะครับต้มมาม่าก็ได้แต่ไม่มีมาม่าให้นะฮะต้องซื้อ นี่ก็จะ เป็นมุมที่แคบนิดนึงเลยฮะเพราะว่ามันก็เขาก็บ่ได้มาอยู่ส่วนนี้แล้วเนาะเป็นทางเดินเข้ามาแต่ก็จะมีตู้เสื้อผ้าแบบไม่มีประตู เราไปดูห้องน้ำกันนะครับอันนี้ห้องน้ำชั้นหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ อืม น้ำแรงครับ อืม มี ชักโครกขนาดใหญ่แบรนด์ ที่ได้มาตรฐานของเอเชีย เอาให้ผ้าวางผ้าเช็ดตัวแบบพับขึ้นแบบนี้ก็ได้
โซ่
หายเฮ็ดอย่างนั้นเลย
คือฮอต คือฮอตจะมาเฮ็ดชอหนาแย่ถึงไว้นะคะ คือฮอตจะมาเฮ็ดชอหนาคือถือโคโซ
มันเฮ็ดยาก ยากกินอะไร
สูงเด้อว่ะ คืออันว่าแกกินอะไรมาติส่วนไปกินอยู่นี่แล้วนะอันว่า
จัง อีจะ
เจ้าของตื่นมายังหิว อาชี
เออ เจ้าเขาชีฮอนเกาะ เออเอา
อันนี้เดนอนนอนโรงแรมมือยามมื้อเช้ามี breakfast นะ มี breakfast นำเด
เออเอาเออแต่ละบอก
แม่นบ่มีรอยต่อบ่
มันไม่ห้องเต็มพื้นบอก
ฟังของแกที่ชี้
ฟัง
แอนลำมาโอเคเดี๋ยวแค่นี้เด้อเราจะเดินเดินทางต่อแล้วนะครับผม จะไปแวะไปถ่ายรูปกับน้องโมดนิดนึง ก็จะไปอำนาจเจริญวันนี้เขาให้เข้าดูไหมที่อำนาจอ่ะหรือเป็นงานภาย
เป็นงานภายใน
เป็นงานภายในไม่ได้ให้เข้าดูนะครับมาลาก่อน